เกิดอะไรขึ้นคู่นี้ต่างคนต่างโพสต์ชวนเอ๊ะส่อมีปัญหาคนแห่ให้กำลังใจ อีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้หลายคนต่างจับตามองความสัมพันธ์และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสำหรับแอนอรดีและบอยศิริชัยที่ทางด้านสาวแอนจู่ๆก็เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นขาวดำพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะไม่มีคนเขาให้ห่วงค่ะอย่ากดห่วงใยหนูนะต่อมาก็โพสต์อีกข้อความบอกว่าถ้าหนูไม่จริงใจหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆหนูคงยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะเพราะชีวิตมันคือชีวิตอะค่ะหนูมีเวลาโสดแค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำหนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่เพราะหนูรักเขาแต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนูหนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆและนอกจากนี้ในสตอรี่ก็ได้แชร์ข้อความต่างๆทั้งก็บอกว่าชีวิตคู่คือการประคับประคองกันเป็นลมใต้ปีกของกันและกันและแข่งกันยอมแพ้คนรักคือการลดอีโก้ของตัวเองแต่ไม่ใช่ศัตรูจงทนุถนอมกันทั้งกายวาจาและใจอาวุธของความรักคืออ้อมกอดมิใช่อื่นใดคิดจะเอาชนะคนรักสักวันเราจะแพ้ความรักแปลเปลี่ยนได้ทุกวันบางวันรักน้อยบางวันรักมากแต่ถ้าความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันในวันแรกยังคงอยู่ชีวิตคู่จะรอดรักนิรันดร์การไม่มีหรอกรักกันทุกวันมันจะเป็นนิรันดร์โดยไม่รู้ตัวและข้อความบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เธอซึ้งได้แค่นี้ให้เธอหมดแล้วเท่าที่มีเท่านี้ยังดีไม่พอหรือไงและอยากจะถามว่าที่เธอหวังมันแค่ไหนต้องดีต้องพร้อมสักเท่าไหร่มันถึงจะได้ดั่งใจเธอและในขณะที่หนุ่มบอยก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่าจักแม่นได้เห็นใจคนคักซะซึ้งและแชร์โพสต์เรื่องคู่ชีวิตเหมือนกับสาวแอนแชร์โปรไฟล์ใหม่สาวแอนด้วยท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับให้กำลังใจทั้งสองคนจำนวนมากซึ่งเรื่องที่ทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักทั้งคู่หรือไม่อย่างไรรอฟังจากปากพวกเขาอีกครั้งนะคะ